สวัสดีนะครับ วันนี้พามาดูมะพร้าวต้นเล็กถูกด้วงทำลายนะครับ ต้นยังเล็กอยู่ ปลูกประมาณสักร่วมปีแล้ว พอเริ่มโตเผลอไม่ได้มาสังเกตดู พอมาอีกทีถึงเห็นว่าเอ๊ยยอดทำไมมันเน่ามันแห้ง จับมาถอนดูอ้าว ปรากฏว่ายอดหลุดข้างในเน่านะครับ ด้วงนี่เจาะเป็นโพรงไปเลยกำจัดยากนะครับ ถ้าเจอตัวก็เราทำลายได้ ถ้าไม่เจอนี่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะทำลายยังไง ของผมโดนทำลายไป3ต้นนะครับ ต้นเล็กๆ3ต้นนะต้นนี้ก็โดนเหมือนกันครับ เจาะเป็นรู ทั้งก้านทั้งยอดอ่อน ไม่เจอตัวนะครับ พยายามค้นหา แต่ถ้าเจอตัวจะได้ทำลายต้องใช้เลื่อยตัดนะครับ จะง่ายหน่อย นี่ครับ เจาะเป็นรูโบลึกเลย เนี่ยครับ ยอดอ่อนโดนทำลายจนเน่า หลุดออกมาเลยดีนะครับ ถ้าปล่อยให้กินมากกว่านี้ หรือเจาะลึกกว่านี้ อาจจะทำลายทั้งต้น แต่ถ้าเจอแล้วก็รีบทำลายนะครับ ทางที่ดีที่สุด ถ้าเกิดป้องกันได้ยิ่งดี นี่นะครับ ผมใช้ยาผงสำหรับฆ่าแมลงจำพวกคลานนะครับ คือหลังจากเขาหนีไปแล้ว ก็มาใส่ยาทีหลังก็ป้องกันได้แค่นี้แหละครับ เผื่อจะช่วยได้ ปลูกก็ยากกว่าจะรักษากว่าจะงอก มาเจอทำลายเงี้ย แหมเสียใจจริงๆครับ โดนไป3ต้น น่าเสียดายจริง ครับต้นนี้ผ่านมา3 วันแล้ว ยอดอ่อนเริ่มงอกเริ่มโผล่แล้ว ฟื้นแล้วครับ ต้นนี้ไม่ตาย ยังใช้ได้อยู่ ครับ นี้ก็อีกต้นหนึ่ง โดนไปทั้งหมด3ต้น ต้นนี้ไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่าเพราะก็เจาะไปลึกมาก นะครับ ไม่มียอดแต่ก็ ใบก็ยังสดชื่นอยู่ รอให้เขาสร้างยอดใหม่ แต่ถ้าเขาไม่สร้างยอดใหม่ก็ใบคงจะเหี่ยวเฉาตายไปนะครับ ลองดูเผื่อมันจะรอด ดูครับ เขาเจาะจนยอดเน่ายอด เสียหมดเลย เขาเจาะเป็นโพรงลึกนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ ไม่มีวิธีอื่น หาตัวไม่เจอแสดงว่าเขาหนีไปแล้ว เลยใส่ยาป้องกันโอกาสต่อไปเผื่อจะฟื้นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ